หลวงปู่ผางจิตตคุตโต ท่านเห็นภัยในบาปกรรมพวกขี้เหล้าเมายา เรื่องหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต เขียนบันทึกโดย ครูบากล้วย พระวีรศักดิ์ธีรพัทโท ตอนงานผูกพัทธสีมา วัดป่าสันติธรรม วัดป่าห้วยเดือ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย วันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระหว่างที่ตนเอง ครูบากล้วย พระวีรศักดิ์ธีรพัทโท นั่งสนทนากันกับท่านพระอาจารย์จือ พันธมุตโต วัดเขาตะเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ ทางตนเองได้กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์จือว่า ครูบาอาจารย์กระผมเคยได้ยินหลวงปู่ชอบ ท่านพูดให้ฟังว่า ผู้เฒ่าอาจารย์ผาง หลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เพิ่นบ่มักคนขี้เหล้า ผู้ใดกินเหล้าเข้าวัดมาหาอาจารย์ผางเมื่อใด พอออกไปนอกวัดแล้ว มันจะเป็นเหตุทำให้ผู้นั้นได้มีอันเป็นไปโลด หลวงปู่ชอบท่านว่า วัตถุมงคลอาจารย์ผาง อันใดของเพิ่น เพิ่นสิอธิษฐานเอาไว้ ถ้าผู้ใดมันใส่ไปกินเหล้า คนผู้นั้นบอกให้มันได้เป็นมงคล ตนเองกราบเรียนถามในเรื่องนี้ ให้กับท่านพระอาจารย์จือฟังว่า หลวงปู่ชอบท่านบอก ผู้เฒ่าอาจารย์ผาง เพิ่นบ่มักพวกขี้เหล้าเมายา ตนเองกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์จือว่า ครูอาจารย์พอจะรู้ที่มาที่ไปในเหตุผลของเรื่องนี้ของครูบาอาจารย์ท่านหลวงปู่ผางหรือไม่ขอรับ พระอาจารย์จือท่านได้เล่าอธิบายในเรื่องนี้ให้กับทางตนเองฟังว่า พระอาจารย์จือท่านบอก แต่ก่อนในอดีตตอนหลวงปู่ผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต ท่านเป็นฆราวาสยังไม่ได้บวช ท่านจะเป็นคนหนุ่มที่ชอบสัมมเลเทเมากับเขามาก่อน สมัยก่อนตอนเราอยู่ด้วยกันกับท่านหลวงปู่ผาง ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต หลวงปู่ผางเล่าให้ฟังสมัยตอนที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่ ท่านเคยเป็นคนสัมมเลเทเมาจนขาดสติถึงขนาดที่ว่าเมาจนนอนให้หมาเลียปากอยู่ข้างถนน พอส่างเมาจากตอนนั้นมาได้ หลวงปู่ผางท่านก็เลยได้สติมีความคิดดีขึ้นมาให้กับตัวเอง ท่านเลยได้พิจารณาเห็นไปถึงในโทษภัยอะไรหลายๆอย่างของเหล้า มีแต่จะทำให้ตนเองนั้นล่มจมเสียสติเสียผู้เสียคนไปได้ ทำให้ตนเองนั้นกลายเป็นคนด้อยค่าน่ารังเกียจไปในสังคม และสำคัญโทษภัยของเหล้ายาสิ่งเสพติดเหล่านี้มันจะทำให้ตนเองนั้นขาดสติ สามารถทำสิ่งที่ผิดไปในศีลธรรมกฎหมายสังคมได้ จากวันที่ท่านเมาเหล้านอนหลับกับดินกับหญ้าจนถูกหมามันมาเลียปากนั่นแหละ หลวงปู่ผางท่านก็เลยหักดิบกับเจ้าของเลิกเหล้าเลิกยาหันมาเข้าวัด หลวงปู่ผางท่านเห็นภัยในบาปกรรมอันนี้ท่านก็เลยคิดอยากจะออกบวชปฏิบัติ พระอาจารย์จือท่านว่าหลวงปู่ผางแต่ก่อนท่านก็เคยบวชไปตามประเพณีแล้วก็สึกออกไปครองเรือนเป็นฆราวาส ต่อมาท่านก็กลับมาบวชอีก พอท่านได้มาพบพ้อพ่อแม่ครูอาจารย์แห่งยุคท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ผางท่านก็เลยเข้าไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยู่ปฏิบัติอยู่กับท่านหลวงปู่มั่น พอครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นท่านสิ้นแล้ว หลวงปู่ผางท่านก็ออกไปปฏิบัติของท่านตามสถานที่ต่างๆ จนว่าท่านได้มาสร้างวัดป่าอุดมคงคาคีรีเขตอยู่มัญจาคีรี พระอาจารย์จือท่านว่าถึงตัวของท่านเองเมื่อในอดีต สมัยก่อนตอนผมเป็นฆราวาสยังไม่บวช ผมก็เคยเป็นคนมักเมาจนเจ้าของนั่นเกือบจะตายอยู่คือกัน พอเจ้าของมาพิจารณาเห็นถึงเรื่องโทษภัยในของมึนเมาเหล้ายาพวกนี้แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเลิกจากพวกนี้เลย พระอาจารย์จือท่านว่าพอหลวงปู่ผางท่านมาบวชแล้ว ท่านจะหลีกเลี่ยงที่บ่อยากจะพบพ้อกับพวกขี้เหล้าเมายาแบบนี้ พอลูกศิษย์เข้ามาขอท่านสร้างวัตถุมงคลอันใดขึ้นมา หลวงปู่ผางท่านจะอธิษฐานให้เป็นสิ่งต้องห้ามเอาไว้ในเรื่องนี้สำหรับผู้ที่ได้ถือครองในวัตถุมงคลของท่าน ท่านจะอธิษฐานไตรสรณคมทำในศีลห้าข้อนี้ลงไป โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับเหล้านี้ท่านจะไม่ชอบที่จะอยากให้ผู้ใดนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น ตนเองว่าหลวงปู่ชอบท่านพูดให้ผมฟังว่า องค์หลวงปู่ผางนี้กสิณไฟในจิตของท่านนั้นจะแรงมาก อำนาจกสิณไฟในจิตของหลวงปู่ผางนี้ หลวงปู่ชอบท่านว่าขนาดบักสิงอัญญาพญานาคจำแลงเป็นงูใหญ่มารัดตอนท่านนั่งภาวนาอยู่ในถ้ำ หลวงปู่ชอบท่านว่า พออาจารย์ผางท่านกำหนดไฟขึ้นมาในจิตของตนเองเท่านั้น บักสิงอัญญาใหญ่ตนนี้มันก็รีบคลายรัดออกจากตัวท่านทันที หลวงปู่ชอบท่านอย่างว่าให้ฟังแบบขำขัน ฮ้อนไฟกสิณนี้บ่มีที่หลบลี้อยู่ฮ้อนคักแหงหลายหายกว่าไฟไหม้หัว เราว่าครูบาอาจารย์ท่านผู้ปฏิบัติได้ในสมัยก่อนแต่ละองค์ท่านนี้ก็มักจะมีแต่ของอะไรเอาออกมาเล่นกันแบบแปลกๆเนาะ พระอาจารย์จือท่านว่านั่นแหละบารมีจากการปฏิบัติได้มาแท้ของครูบาอาจารย์ท่าน หลวงปู่ผางท่านอย่างว่า อันใดถ้าเราปฏิบัติได้แล้วมันก็สิได้สิเป็นของมันขึ้นมาให้เรานั้นได้รู้เอง ครูอาจารย์จือท่านก็เป็นผู้อัธยาศัยใจคอแบบเปิดๆเวลาที่ได้พูดคุยในเรื่องอะไรไปกับท่านแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่สนุกสนานกันแบบเปิดๆ